ถูกที่สุดในท้องตลาดทำผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาทครับ MG3 มีสลูปผ่อน 3,000 เกียร์ออโต้มาเลย MG ปี 15 ตัว Touring นะครับ มี roll bar sunroof ท็อปสุดนะ ตัวพิเศษเลย โอ้โอพาไปดูน้ำดูปลา โอ้โอยมี 15 สาขาทั่วประเทศครับ แต่วันนี้เราอยู่กันที่สมุทรสาครมหาชัยเมืองใหม่นะครับ ราคาใกล้เคียงกันเลยนะครับทุกสาขาเลยไปที่ไหนซื้อได้เลยนะครับ เลือกซื้อได้เลยนะฮะไม่ต้องสนใจเลยนะครับ ได้ของดีราคาถูกนะครับ ขายให้ทั้งเต็นท์เลย MG ผ่อน 3,000 นะไหม เอ้า คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ เอาเปล่า MG ผ่อน 3,000 วันนั้นขายผ่อน 5,000 นะ วันนั้นขายผ่อน 5,000 นะ เดี๋ยวดูทุนนิดนึง 199,000 บาท ถูกที่สุดในท้องตลาดทำผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาทครับ MG3 มีสลูปผ่อน 3,000 เกียร์ออโต้มาเลย ตัวท็อปสุดนะครับซันรูฟแอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้ โอ้เบาะหนัง199,000ไอทิศมาไปแล้วเอ้ยเซ็นเซอร์ถอยอีก 3 จุด โอ้ยสเกิร์ตชุดแต่งรอบคัน MG3 แต่ง99ไฟแดง600,000